บุบหัวได้ยังเปล่าบดบอกันเตือนเมืองกันบุหัวนะใช่ไม่เลย บบกขึ้นบวงอยู่น,<ะ>น,นี่น <มา S 1> ้ำมีหอยเดิมสบายว้วนผู้สูงขนคพี่นองอ่ะขอเลยขึดวมาเข้า ทางตานลานลมีก็ม้วนงันมือนางต่อไต่อคิ้คิ้เสกแหรง่้สือกเหรอยแงมวาคนีผ้นี้มันหาว่าจริงจังางี่บ่าเียวเดีเอาเพลเลยงาน เฮ้ยมีรับที่ข่องนีอเดิพอไอ้เพื่อกุกเพื่อกุกเดีมาลังให้ได้จากวะรับที่พ่องดิ้ข้ก็สมันเยออี่นีมัน

แล้วเขามาท่าฟังที่มันท่าเฮานะปรงมงนะมืมันยัที่ก็ขำได้รเมาตากมือมืมันัที่ก็เอานี่เดี๋ยวถ่ว่ั่งมาตาที่ข้าวตอผ่อนใส่หน้านู่เนอขันวาสู่นหลู ต้นี่องล้หัวเรอข้าเราอะโ้วน่อง้า่ต้นเราไรได้บ้าเรอ้าวนา้าาค่น้าวต้นี้ครับ้าวันีข้ติดนี่ข้านา

รถไฟู you, you ูนสมมูสมาพ่อแม่มีเล้วสมูเทียวังไ่ฮได้ที่ก็มาแสสมมููหาแข็งแดดอด ผาดกูแอลเพื่อเป็นตอนคำเลีเ้บบยงเนื้อลูเนื้อคัดว่า,าวเหียงกว่าเขาเพิเป็น sansane to ko foga maa kókó kókó.

ขันว่ามาเนมาบ้าไว้ก่อนนี้่านพี่โน่ขสากินเหล้าที่พังหูนุ่งเงนขวามาเต้นมนนะอนนี้นาที่นี่ผ่านนาซที่นี่เราก็เอาทำทำหน้าที่เต้นแ 快快快！走起！走起！走起！